สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูค็อกเทลนมสดนะครับ เราก็ได้นมตราดัตมิลนะครับ แล้วก็นมคาร์เนชั่นครับ ผลไม้เราก็ใช้เงาะลิ้นจี่นะครับ ใครมีพวกขนุน หรือพวกลำไยก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ปีโป้นะครับ แล้วก็นมตรามะลิครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟความอร่อยกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะปีโป้เตรียมไว้นะครับเนี่ยครับตามชอบกันเลยนะครับ ใช้มากใช้น้อย ผลไม้กระป๋องนะครับ เราก็จะเทเอาแต่เฉพาะเนื้อมันนะครับ น้ำเราก็เทเก็บไว้ก็ได้นะครับ เราก็มาเทรวมกับปีโป้ที่เราเตรียมไว้นะครับ จะหั่นก็ได้หรือไม่หั่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่นะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ใช้มากใช้น้อยก็ตามชอบนะครับ เราก็บีบนมตามลิ้นลงไปนะครับ หวานมากหวานน้อยก็ตามชอบนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ ปิดท้ายด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ ค็อกเทลนมสดเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ตักเสิร์ฟพร้อมทานกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟกันเลยครับ เย็นชื่นใจเลยครับ ค็อกเทลนมสด ค็อกเทลนมสดเราก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและส่งกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ